ลูกแก้วขยับยัง
ใช่เหรอ ทุกคนแล้วบอกลูกแก้วขยับนะผมไม่เห็นนะผมหันหลังอยู่
เมื่อกี้ผมลูกแก้วขยับพี่
เฮ้ย ไม่ใช่
มันจะเป็น
ใช่ป่ะเฮ้ย เราเจอฝั่งนู้นไง เป็นราชาคนบาดาลน่ะ
ราชาเมืองบาดาลหรือเปล่ากับพ่อปู่
ไม่ใช่ใช่ ห้องน้ำที่ก่อนทุกท่าน โอ้ย ว่าเป็นศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ ผมว่าเป็นจริงนะที่ชาวบ้านได้ร่ำลือกัน ทุกท่าน สามารถมา
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับผมอยู่กับเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม
พี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม
ผมสองคนจะพาพี่ๆเข้ามาที่วัดร้างอีกครั้งทุกคนนะวัดร้างที่เมื่อก่อนสมิงเยอะมากทุกคนแต่ตอนนี้
ใช่
ต้องบอกว่าพวกมันสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว
ที่จากที่นี่นะจากที่ผมไม่รู้แต่ว่าที่นี่ไม่น่ามีละ
ใช่ ไม่มีละตอนนี้เงียบไปละแล้วก็ตอนนี้พวกผมจะกลับมาตรงพระพุทธรูปที่พี่ๆ FC หลายคนคงจะเห็นหลายช่องที่มาถ่ายแล้วจะมีพระพุทธรูปนั่งในศาลา เป็นรูปปั้นนั่งในศาลา
ใช่
ผมจะกลับมาดูว่าบ่อน้ำด้านหน้าเนี่ย คือต้องบอกว่าผมก็เพิ่งรู้นะว่าเมื่อก่อนเป็นที่ บูชาหรือที่สำหรับพวกพญานาคเนี่ย
อืม
ต่างๆคนในเมืองนาคาเมืองบาดาลเนี่ยออกมากราบไหว้ พวกพระพุทธรูปต่างๆ ต้องบอกว่า บ่อน้ำข้างหน้าเนี่ยเป็นที่ สำหรับพญานาค
บ่อศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะทุกคน
ใช้บ่อศักดิ์สิทธิ์เลย
ก็คือคนทั่วไปหรือว่าคนที่ไม่เคยรู้ประวัติอาจจะไม่รู้แต่เราได้ยินประวัติแบบจากคนที่เคยอยู่รุ่นก่อนๆที่อยู่ทันที่วัดที่นะเขาว่าเคยเจอปรากฏการณ์แบบว่าอยู่น้ำก็มีแสงเปล่งออกมาเลยพี่
ใช่ แล้วก็แบบน้ำวนอะวนแล้วก็มี
น้ำแสงเปล่งออกมาปุ๊บใช่ไหมก็มีแบบ คนแบบว่าไม่รู้ว่าออกมาจากน้ำยังไงเขาก็งงเขาจะแบบเอ้ยเป็นคนแบบเล่นน้ำหรือเปล่า
ใช่
เห็นได้ดูทีทุกคนมันเขาเห็นเป็นเกล็ดๆในตัวนะทุกคนนะ
ใช่ ออกมากราบไหว้พระพุทธรูปทุกคนนะซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากๆและผมก็อยากจะเข้ามาดูแล้วเข้ามาพิสูจน์ว่า จะเจอหรือเปล่าแล้วก็จะเอาลูกแก้วนาคาเนี่ย
อืม
ลูกแก้วที่เราได้มาเนี่ยลูกแก้วพญานาคเนี่ยไปวางที่พระพุทธรูปแล้วก็ขอพรให้ได้เจอเขาเพราะว่าผมคิดว่าเขาบอกว่าสายน้ำทุกที่อ่ะพวกเขาสามารถไปได้ แต่ จะอยู่ที่ว่าเขาจะไปหรือเปล่า
ใช่เพราะผมคิดว่าพวกเขาก็มีความเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษนะเขามีการผมว่ามีการพกกราบไหว้พระผมว่าอาจจะเป็นไปได้นะทุกคนนะคือเขาก็มีความเชื่อของเราผมว่านะไปทุกคนไปดีกว่าไปดูกันว่าไอ้บ่อน้ำที่ว่านี้จะเป็นยังไงแล้วก็เราจะเจออย่างที่คนเมื่อก่อนพูดกันหรือเปล่า
ใช่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราสองคนด้วยนะครับผม
นี่ต้นไม้สวยมากทุกคนบอกเลย เหมือนไม่มีการมาบุกรุกพื้นที่แล้วไม่ทำให้แบบมันแบบยังไง
เสื่อมโทรมดูสภาพแบบว่าทำ
ใช่ทำให้ระบบนิเวศมันดีแล้วก็มันความเขียวความสมบูรณ์เยอะคือดีมากเลย
ผมบอกว่า
ถ้าใครที่เคยดูคลิปเรานะ จะเคยเห็นที่เรามาที่นี่ตอนที่ไอ้พวกสมิงแก่สมิงพระ
มิสเตอร์แฟรงก์ก็เคยมานะ
อาละวาดใช่ ซึ่งตอนนั้นคือมันหนักมากจริงๆนะทุกคนเราพยายามมาจับมันที่แต่ว่ากว่าจะจับได้หรือว่ากว่าจะเจอตัวมันก็นานพอสมควรนะ
ก็ต้องบอกว่าที่นี่คือแบบเป็นที่กบดานของพวกสมิงได้ดีเลย เพราะว่าบางทีมันแปลงกายพวกนักธรรมอ่ะคนถือศีลอ่ะสุดท้าย หลอกล่อให้เข้ามาแบบว่าโดนมันทำร้ายอย่างเงี้ย
แล้วก็อย่างตรงเนี้ยคนเข้ามาไม่ค่อยถึงนะ
อืม
คนทั่วไปเข้ามาไม่ค่อยถึงมันก็เกิดการแบบ ซุกซ่อนตัวได้ง่ายอย่างเงี้ย นี่บ่อน้ำเนี่ยที่มีใต้น้ำเป็นบ่อน้ำหมดเลย
อืม
มันเข้าไปกบดานได้แต่ว่า มองไปคือเป็นใต้ตรงเนี้ยเป็นถังน้ำหมดเลยข้างล่างก้อนอิฐอ่ะ ก็คืออาคารหลังเนี้ยใต้ล่างเป็นน้ำหมดเลย เหมือนว่าทำช่องให้เรากักเก็บน้ำไปด้วยช่วงหน้าแล้งอะไรเงี้ย เขาคิดได้นะ
อืม
ทำน้ำไม่ใช้อ่ะ
ไป นี่ไงนี่อย่างเงี้ยมั้ง
ตรงนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
หน้าว่าเป็นบ่อน้ำที่อยู่หน้าพระพุทธรูปก็คือตรงศาลานั้นเจอป่ะ
ใช่ ใช่
เนี่ยพระพุทธรูปตรงนั้น
ก็คือศาลาตรงนั้นทุกคนนะที่มีพระพุทธรูปอยู่แล้วก็จะเป็นบ่อน้ำด้านหน้านี่ที่ อ่า
พี่
คนเคยเห็นเป็นพวก
จะบอกว่า ตรงเนี้ยผมเคยเจอ
พญานาคออกมานะ
สมิงพระสู้กับผีโพงนะตรงเนี้ยมา
อืม
มันจะโดนผีโพงงูโพงก็โดนจับทุ่มในน้ำเนี่ย
ใช่
แล้วก็ที่จะสังเกตสายน้ำมันดูความคดเคี้ยวมันเป็น ลวดลายของพญานาคแกวะความคดเคี้ยว
ใช่
มาวนมาวนมาวนมา ลงสู่บ่อใหญ่ซึ่งผมก็ไม่รู้นะ ผมเชื่อเรื่องนี้พี่ผมว่ามีความเชื่อนี้นะผมชอบที่แบบว่าตรงเนี้ยธรรมชาติสังเกตตรงนั้นไหมถึงตอนนั้นนะเคยเจอผู้ปฏิบัติธรรมตรงนั้นด้วย
อืม
เนี่ย ซึ่งบ่อนี้ไม่รู้ว่าความลึกขนาดไหนแต่คิดว่ามันก็สามารถให้ พวกเหล่าพญานาคอะ ที่ใช้ประตูข้ามเข้ามาสามารถข้ามจุดนี้ได้ทุกคน
อืม
เพราะว่าเขาไปได้หมดเท่าไงมีน้ำมาทุกคน
ใช่
เนี่ยไปที่ศาลาเล็ก ส่วนช่วงนี้น้ำเยอะนะ
ใช่
เดี๋ยวกลับไหว้พระก่อนเลย
ไปเดี๋ยวเขาไปกราบไหว้พระก่อนทุกคนนะ
สังเกตอะไรไหม มีการมาปัดกวาดนะทุกคน
สะอาดมากเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะน้องสอนหรือเปล่า
ดูที่สะอาดไหม ไม่รู้แต่ว่าสะอาดมากเลยพี่เรา
อืม
ขอถอดรองเท้าทิ้งก่อนแล้วขึ้นไปกราบไหว้ท่านนะ
ถอดรองเท้า
แต่ว่าพื้นที่สะอาดมากทุกคน
ขออนุญาตตั้งกล้องนะพี่นะเดี๋ยวเขาไปกราบไหว้พระพุทธรูปก่อน
เดี๋ยวทุกคนครับ เดี๋ยวขอวางแก้วตรงข้างหน้าพระตรงนี้นะทุกคน
อืม
เนี่ยวางตรงนี้เลย
ไม่
งั้นพี่จะวางแก้วนี้นะหันหน้ามาหันท่านกันนะ
ร่มเย็นมากทุกคนนะอากาศเย็นมาก
เย็นอ่ะ ตรงนี้เย็นมากเลย
พวกผม วางลูกแก้วไว้ด้านล่างคนนะเพื่อจะ ขอ
ตรงนี้เหมือนมีการกวาดสะอาดมากพี่ร่มรื่นสะอาดมากจริงนะ
ให้
คือเอาตรงนะทุกวันนะถ้าจะมีคนปฏิบัติธรรมอ่ะผมว่ามันก็ไม่แปลกอะไรก็
ใช่
เพราะว่าพื้นที่มันเงียบสงบมากๆจริงๆนะ
อืม
ไม่มีใครรบกวนแล้วก็เหมือนตัดขาดจากโลกภายนอกเลยอ่ะ คือตัดกิเลสเลยทุกคนไม่มีพวกไฟฟ้าใช้ทุกอย่างนะ
อืม
เงียบทุกอย่างเลยเงียบกริบเลยมีเสียงน้ำ
เย็นสบายนะทุกคนนะ
มีเสียงน้ำทุกคน
เย็นสบายมาก น่าผูกเปลนอนนะ ผูกกับต้นไม้อะ
ต้นไม้เยอะเลยนะ
อืม
ฝั่งนู้นเป็นกอไผ่ฝั่งนู้นเป็นต้นไม้ใหญ่มากทุกคน แต่ลมพัดดีอะทุกคนทีเนี้ยลมแบบช่องผ่านลมดีมากเลย แต่เรานั่งตรงเนี้ยนั่งสมาธิมาละ เพื่อเราจะได้สื่อให้เขารู้ หรือเราจะลูกแก้ววางที่น้ำดี ไม่เราแค่มาหาความจริงเลยเราไม่ต้องการจะพบเจอเขาหรอกว่าพวกเขาอยู่ที่นี่กันจริงหรือเปล่าเขา
อย่างที่คนอื่นได้กล่าวไว้
เคยอยู่ที่นี่หรือเปล่าเคยอยู่หรือเปล่า
อย่างที่คนสมัยก่อนได้กล่าวไว้ว่า พวกเขาได้เจอ แล้วก็ถึงเล่าให้ผมฟังแต่ผมไม่รู้ว่า จริงหรือเปล่าผมยังไม่เห็นกับตาพี่
ยังพิสูจน์ไม่ได้ตอนนี้เราต้องรอดู ว่ารอดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นที่นี่หรือเปล่า
เพราะว่า จากที่ผมดูเนี่ย ความเป็นไปได้มันก็พอมีอยู่เพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าจะมีเรื่องแบบนี้ก็ไม่แปลกทุกคนนะแต่ผมอยากเห็นกับตาก่อน เงียบสงบมากพี่เงียบแบบ
อืม
สบายสบายเลย เฮ้ย มันก็ขยับเลย
ใช่หรอ
ใช่
ทุกคนแล้วบอกลูกแก้วขยับนะผมไม่เห็นนะผมหันหลังอยู่
เมื่อกี้ผมลูกแก้วขยับพี่ ขยับอย่างเงี้ยแล้วที่ไม่มีลมไม่มีอะไรแล้วมันก็หนักทุกคนมันหนักนะ แล้วมันขยับตรงเนี้ยแบบประมาณเนี้ย
ก็ไม่มีการสะเทือนเลยเมื่อมันขยับเป็นไงวะ
ใช่
หรือ จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เฮ้ยฟังเสียง เหมือนมันแหลมๆออกมาจากไหนสักที่อ่ะ
พี่ได้ยินไหม
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
เสียงแหลมๆเหมือนอะไรร้องดังๆใต้น้ำเหรอ เสียงดังมาก
ใช่ทุกคนเสียงมาเข้าหูทุกคนผมไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินหรือเปล่านะ มันมีทั้งเสียงน้ำแล้วก็เสียงนี้ผสมกันมาเสียงแหลมมาผสมกับเสียงน้ำมา
ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
ทุกคนได้ยินไหม ได้ยินชัดมากเลยอะ
โอ้ยเสียงชัดเสียงชัดเลยเมื่อกี้ ได้ยินปะ
เออมันเงียบแล้วเข้าดีนะ ไม่เสียงเงียบแล้วอะ
พี่เสียงเงียบแล้วอ่ะ เมื่อกี้มีเสียงออกมาพี่ ไม่รู้ว่าเสียงนี้เกิดจากอะไรทุกคนเกิดจากเสียงกระทบพวกน้ำกระทบหินอะไรหรือเปล่าแต่เสียงไม่ได้เป็นแบบนั้นทุกคน เสียงไม่ได้เป็นแบบว่าแหลมออกมานะถ้าน้ำกระทบหินนะ เสียงคุ้นๆเหมือนที่เราไปบอบ ถ้ำนาคา ที่เป็นเหมืองร้างฝั่งโน้นนี่พี่เสียงคล้ายๆกันเลยนะ ผมได้ยินมา ผมขอนั่งสมาธิสักหน่อยทุกคน
เสียงเงียบแล้ว เฮ้ย
เสียงที่ได้ยินป่ะเล็กเสียงได้ยินใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เสียงที่ได้ยินที่มาจากนั้นเหรอทุกคนเข้ามาทุกคนเข้ามา ลูกแก้วอยู่ไหนลูกแก้ว
นี่ พี่ มันจะเป็น
ใช่ป่ะเฮ้ย เราเจอฝั่งนู้นไง เป็นราชาคน
มันจะเป็น
บาดาลน่ะ
ราชาเมืองบาดาลหรือเปล่ากับพ่อปู่
ใส่สร้อยใส่สร้อยมาเธอ ใส่สร้อยมาทุกคนใส่สร้อยมา
เดี๋ยวขอนี่ตั้งก่อนตั้งก่อน
ทุกคน
เขามากราบไหว้พระหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
จริงเรื่องเล่าจริงเลย ท่านสวัสดีครับ พอดีผม มากราบไหว้พระก็ผม เหมือนแบบอยากจะมาดูที่ว่าเรื่องเล่ามันมีจริงหรือเปล่าที่เคยมี เหล่าพญานาคมากราบไหว้พระพุทธรูปที่นี่กันครับท่าน
ผมเอาจามก่อนนะ หวังว่าจามไหมพี่
มากราบไหว้เหรอท่าน อ๋อท่านเชิญก่อนเลยครับท่านเชิญก่อนเลยครับผมรอข้างล่างนี้ครับท่าน
เดี๋ยวท่านจะขึ้นมากราบไหว้พระทุกคนนะ
เดี๋ยวข้างหน้าขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวท่านจะขึ้นมากราบไหว้พระพุทธรูปทุกคนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนั่งด้านล่างเพื่อให้ท่านกราบไหว้ก่อนทุกคนนะ เพราะว่าถ้าผมขึ้นไปมันดูแบบ ดูสูงเสมือนท่านเกินไป ยายท่านให้ท่านกลับก่อนยายให้ท่านกลับก่อน ท่ากราบพวกท่านโบราณมากแบบดูแบบสมัยก่อนอะ พวกท่านก็เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเราทุกคนนะ รู้บาปบุญคุณโทษ ใหญ่ซอยชั้นสวยมากเลยนะ
ระหว่างที่เขาให้ท่านเราไปใช่ไหมคุยกับท่านเรื่องสร้อยว่า เราสามารถไว้หิ้งพระได้ไหมหรือว่าไว้ทำเป็น เนี่ยติดตัวเงี้ยเลี่ยมกรอบได้ไหม
โอเคก่อนเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนั่งคุยกับท่านพ่อปู่กับ ราชาเมืองบาดาลก่อนนะ
ท่านครับ ผมถามว่า ไอ้เครื่องประดับที่ท่านให้ผมนี่คืออะไรเราสามารถไปมาเอาไปไหนท่าน
มา ใช่ไหม
อ๋อ
เจ้า
ขอบคุณท่าน
ได้
แล้วผมสามารถใส่ไว้บนหิ้งพระหรือว่าไว้เป็นเลี่ยมกรอบอะไรได้ไหมครับท่าน
ได้
เป็นสมบัติได้ไหมครับท่าน
ได้แต่เจ้าก็จะไว้ดี
ท่านมาที่นี่บ่อยไหมครับท่าน
ข้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่
ผมว่าเป็นจริงนะที่ชาวบ้านว่าร่ำลือกัน พวกท่าน สามารถมา เฮ้ยแสดงว่าบ่อน้ำตรงนี้เนี่ยพวกท่านก็สามารถ อาศัยได้แล้วก็เข้าออกได้ใช่ไหม
ท่าน ท่านมาทางน้ำนะครับท่านที่นี่ครับ เพราะว่า อ๋อ แล้วท่านมา กันแค่สองคนนะมี คนอื่นมาเพิ่มไหมครับ
ไม่ได้
หรือว่าจังหวัดทั้งหมดก็ไม่มีอะไร
ตกใจเหมือนกัน
เคยพูด ท่านครับแล้ว ที่ผมสื่อถึงลูกแก้วถึงตอนท่านรู้สึกได้ไหมครับท่าน ได้ ท่านจะกลับไปหมดใช่ไหมครับ ได้ ผมจะพูด ไม่กล้าไป ผมก็ มาตามความเชื่อของชาวบ้านที่มีเล่าสู่กันมาผมก็เลยจะมาดูว่า ถ้าเป็นจริงผมดีใจมากมันก็เป็นจริงอย่างที่เขาว่าด้วยครับท่าน เพราะผมก็ไม่คิดว่าจะเจอท่านที่นี่เพราะว่า ผมไปที่ถ้ำนาคาไปทางที่เป็นเหมืองร้างแล้วก็ไปทางน้ำตกฝั่งนั้นที่มีมันเป็นหน้าผาน้ำตกครับท่านไม่เจอท่านแต่ว่าไม่เคยเจอท่านที่นี่ด้วยครับท่านดีใจมากครับท่าน พ่อปู่นี่เป็น บิดาของข้า อ๋อ ท่านมากราบนะท่านกราบท่าน
เจ้าโชคดีเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่รัก
ครับ เดี๋ยวท่านจะกลับแล้วทุกคน
แต่ท่านขอให้ท่านคิดจิตใจ
ถ้ามีโอกาสผมจะมาที่ต่อท่านผมจะมากราบไหว้พระที่ต่อท่าน
คนครับท่านจะกลับแล้วพี่ท่านจะกลับแล้ว
แล้วท่านกลับเลย
เดี๋ยวท่านจะกลับไปใช่ปะ
เราท่านกลับเราก็จะกลับเหมือนกันเราก็รู้ความจริงแล้ว ว่าเดี๋ยวจะมากราบไหว้ที่นี่นะ มาถ้ามีโอกาสจะมากราบไหว้แต่ถ้ามีโอกาสท่านจะมาที่อีกไหมครับท่าน
ข้ามาเป็นใจ
อ๋อจำเลยบางทีก็ มาแบบไม่ให้คนเห็นก็มีใช่ไหมครับท่าน
ผมเชื่อว่าพี่ๆหลายคนรอดูนะว่า ท่านจะกลับยังไง อยากให้เราถ่ายให้ดู
ไปตรงเลย
ไป
ผมว่า อะไร ไม่ผมก็คือ
เดี๋ยวผมจะแอบถ่ายทุกคนนะ แอบถ่ายท่านแบบว่าตอนท่านกลับ นะพี่ทุกคนได้ดูว่าท่านกลับยังไง มาตั้งกล้องไว้จุดนี้เพื่อ ตอนที่ท่านเดินกลับไปเขา จะลงทางน้ำนะพี่นะ พี่ๆเจอไหม
เดินเข้าไป
ไวมากพี่ๆเขาไม่แบบมุดน้ำนะเขาแบบวาร์ปหายไปเลย
ไม่ลอยน้ำขึ้นมาแล้วก็หายไปเลย
ใช่หายไปเลยทุกคน ไวมากๆเหลือเชื่อว่านะ ไวมากได้ไวมากเลย
ถือว่ามองไม่รู้หายไปเลยอะ
แบบไม่ให้กระพริบตากระพริบตาคือไม่ทันละอยากกระพริบตาเด็ดขาดเลยพี่ๆถ้าดูนะอยากกระพริบตาเด็ดขาด
ถือว่าเป็นเรื่องจริงนะที่ชาวบ้านพูดกันมาที่ มีพวก เหล่าพญานาคทุกคนขึ้นมากราบไหว้พระพุทธรูปกัน
ใช่
เพื่อทำสมาธิหรือว่าบำเพ็ญกุศล คือผมคิดว่าพวกเขาก็มีกุศลมากพอนะที่เป็นพญานาคแต่ว่าอย่างที่บอกฮะ เขาก็สร้างบุญไว้เยอะพี่ยิ่งบุญเยอะเขาจะมีแต้มบุญดีๆหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม ใช่
ฮะต่ออายุเขานานขึ้นอยู่ได้นานขึ้นอย่างนี้ทุกคนผมว่ามีความเชื่ออย่างนี้นะ
อืม
โอเคเราคนนั่งพักกันก่อนนะ
เดี๋ยวขอกวาดให้เขาไปดูแป๊บนึง
คือผมถามเพราะว่าเขามาเขารู้สึกถึงสัญญาณถึงที่ผมส่งไปไหมที่เป็นอะไรนะลูกแก้วอ่ะ เขาบอกเขารู้สึกได้ เขาก็ยังเหมือนตอนแรกเขาก็เหมือนตกใจที่เฮ้ยเรามาที่นี่ยังไงรู้ได้ไงว่าเขาอยู่เนี่ย ไม้กวาดจะเอาซื้อมาอันใหม่ที่นี่ดีกว่าไว้กวาดที่นี่ดีกว่าเลยนะ
อืม
ไม้กวาดดูสภาพไม่ค่อยโอเคแล้ว ศาลาเป็นกี่เหลี่ยมวะเนี่ย สี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมเหรอสี่เหลี่ยมแต่มุมข้างมันเป็นหลายเหลี่ยมเลย
เนาะ
ข้างๆมันดูเป็นหลายเหลี่ยมเลย โอเคนั่งพักกันก่อนนะทุกคนนะตอนนี้ยังดีใจตื่นเต้นอยู่ทุกคนนะ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ที่ได้เจอเขาเลยก็
ดีใจมากเลยแล้วก็เป็นจริงสิ่งที่เราขอไว้ก็คือได้เจอจริงๆแล้วก็ลูกแก้วเรามาวางไว้อะมันก็เขารู้สึกได้สัมผัสได้
อืม อืมใช่ เข้าไปทางน้ำผมอยู่ทุกคนเจอปะ
ว้าผ่านไปแล้ว
อืม นั่งพักก่อนอะไรกันค่อยกลับนะ
อืม